สวัสดีค่ะวันนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับเคล็ดลับป้องกันข่าวลวง ผลิตภัณฑ์สุขภาพอ้างเกินจริงค่ะ ขั้นแรกนะคะ สังเกตฉลากค่ะ หากพบโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพที่รักษาโรคลดความอ้วน ขับสารพิษ และลดไขมันในเลือดนะคะ และฉลากผลิตภัณฑ์นั้นแสดงเป็นเลขสารบบอาหารนะคะ สิบสาม หลัก อยู่ในกรอบน้อย แสดงว่าขออนุญาตผลิตภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์อาหารไม่ใช่ยาค่ะ โฆษณานั้นจึงเป็นข่าวลวงไม่ควรหลงเชื่อเด็ดขาดค่ะ หากพบโฆษณาที่มีสรรพคุณหรือโฆษณาที่กล่าวเกินจริง เครื่องมือแพทย์นะคะ อย่าไปหลงเชื่อถ้าไม่พบเลขอนุญาตโฆษณาค่ะ ค่ะ ลักษณะของเลขอนุญาตนะคะ โฆษณาอาหารนะคะ จะใช้อักษรย่อคือ คอ ยา หรือใช้คอทค่ะ เครื่องหมายการแพทย์ ใช้คอพตามด้วยเลขที่อนุญาตนะคะ ปีพศ
คออ
จุดเก้าเก้าทับสองห้าหกสาม เป็นต้นค่ะ ค่ะ การเปรียบเทียบข้อมูลโฆษณากับข้อมูลฉลากผลิตภัณฑ์ ยาและสมุนไพรที่ได้รับควรหลีกเลี่ยงถ้าข้อมูลไม่ตรงกันค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้หากพบโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณนะคะ ที่อาหารและยาเครื่องมือแพทย์เกินจริงอย่าหลงเชื่อเด็ดขาดนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ